สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของเจดอนซานโช กับอนาคตของเขาครับว่าจะเอายังไงกันต่อไป หลังจากจบศึกฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พ่ายแพ้กับเรอัลมาดริดไป0-2 ท่ามกลางความโล่งอกของแฟนบอลหลายคน ที่บอกว่าไม่อยากเห็นเจดอนซานโชคว้าแชมป์กับเสือเหลืองเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับทีนี้มาดูเรื่องราวที่เราต้องพูดคุยกันถึงอนาคตของเจดอนซานโชหน่อย เรื่องราวมันเกิดขึ้นครับเมื่อหลังจากแมตช์การแข่งขันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพ่ายแพ้กับอาร์เซนอลไป3-1 พร้อมกับบทสัมภาษณ์หลังเกม ที่ทางด้านนักข่าวเนี่ยก็ถามเอริค เทนฮากครับว่าทำไมวันนี้ไม่มีชื่อของเจดอนซานโชอยู่ในทีม ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ 3 นัดครับเจดอนซานโชก็ได้ลงสนามให้กับแมนยูอยู่ แต่โอเคครับอาจจะเป็นการลงมาในฐานะตัวสำรองทั้ง 3 นัดร่างกายก็ยังไม่ค่อยฟิตดี ไม่ว่าจะเป็นนัดที่เจอวูฟท็อตแนมฮอสเปอร์นอตติงแฮมฟอเรสต์เริ่มมีการทดลองครับว่าถ้าให้ซานโชเล่นในระบบ false nine เนี่ยจะเป็นอย่างไร เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเหมือนไม่มีอะไรในกอไผ่แต่สุดท้ายแล้ว การตอบคำถามของเอริค เทนฮาก กับสื่อเขาบอกถึงเหตุผลที่ไม่มีซานโชในการลงเล่นในครั้งนี้ว่า เราไม่ได้เลือกเขาจากผลงานที่ทำได้ในการฝึกซ้อม คุณต้องทำให้ได้ในระดับหนึ่งทุกวันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงไม่ถูกเลือกสำหรับเกมนี้ ก็พูดกันตรงๆว่า ซ้อมได้ไม่เต็มที่นั่นแหละ ก็เลยไม่ถูกส่งลงสนาม ส่วนซานโชครับหลังจากได้ยินการให้สัมภาษณ์ดังนี้ก็ตอบโต้ทันทีนะผ่าน Twitter หรือ X นั่นเองอ่ะ Twitter เก่านะครับเขาก็บอกว่ากรุณาอย่าเชื่อในทุกๆสิ่งที่คุณได้อ่าน ผมจะไม่ปล่อยให้คนอื่นพูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง การฝึกซ้อมมันดีมากตลอดสัปดาห์นี้ ผมเชื่อว่ามีเหตุผลอื่นที่ทำให้ผมไม่ได้อยู่ในทีม ผมถูกกระทำในฐานะแพ้รับบาปมานานแล้ว ซึ่งมันไม่ยุติธรรม สิ่งที่ผมต้องการก็คือการลงเล่นฟุตบอลด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าและสร้างผลงานให้กับทีมของผม เท่านั้นแหละครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของความบาดหมางของสองคนนี้ครับ เอริค เทนฮากและเจดอนซานโชไม่ได้ทะเลาะกันโดยตรงแต่เกิดขึ้นกับวาทกรรมนะผ่านสื่อโซเชียล เทนฮากเนี่ยชัดเจนครับสื่อถามอะไรก็ตอบ ส่วนซานโชนี่แหละครับที่โดนตำหนิว่าทำไมไม่เลือกที่จะนิ่งเฉย จริงๆเทนฮากก็โดนเหมือนกันว่าปฏิบัติกับลูกทีมแบบนี้มันดูจะใจร้ายไปหน่อยไปพูดกันหลังบ้านก็ได้ไม่ใช่มาพูดออกสื่อแบบนี้ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่หลายคนเริ่มบอกว่ามีนักเตะหลายคนเริ่มจะงัดข้อกับเอริค เทนฮากเพราะไม่ชอบวิธีการดังนี้ครับอลันบาซินอดีตกองหน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาก็เป็นพิธีกรของรายการในอังกฤษนะเขาออกมาบอกว่ามีข่าวสารจากเพื่อนคนหนึ่งแล้วกันนะที่มี contact กับนักเตะแมนยูก็บอกว่าตอนนี้บรรดานักเตะเนี่ยต่อต้านเทนฮาก หลังจากแนวทางที่ผู้จัดการทีมเนี่ยปฏิบัติกับตัวของเจดอนซานโชแบบนี้ รวมถึงครั้งคริสเตียโนโรนัลโดด้วยซึ่งบราซิลเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่รู้จะเชื่อใครดี ส่วนท่านผู้ชมจะเชื่อใครนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์บานปลายครับ หลังจากนั้นเอริค เทนฮากก็ drop เจดอนซานโชออกจากทีมทันทีครับ จนกว่าจะขอโทษจนเป็นเรื่องราวมาถึงปัจจุบันเนี่ยที่คนจะมาให้นิยามของเจดอนซานโชก็คือว่ากูไม่ขอโทษ <laughs> เจดอนซานโช the กูไม่ขอโทษ The Athletic ครับสื่อเจ้าดังของแมนยูในช่วงเวลานั้นก็ออกมารายงานครับเรียกว่าขุดคุยกันน่าดู บอกว่าแมนยูเนี่ยหงุดหงิดกับสถานการณ์ของซานโชมาต้องนานแล้วไม่ใช่แค่เรื่องนี้หนึ่งคือเรื่องการไม่ตรงต่อเวลาของซานโชครับแมนยูเนี่ยเคยแก้ปัญหาครับด้วยการนัดล่วงหน้า1ชั่วโมง <laughs> ก็แก้ปัญหาได้พักหนึ่งจนเจ้าตัวรู้ครับว่าอ้าวนัดอย่างนี้มันก็เหมือนแกล้งกันสุดท้ายก็กลับมาเป็นพฤติกรรมเดิมๆอีกนอกจากนี้แล้วก็ยังดูแบบเฉื่อยชาในการฝึกซ้อมดูไม่กระตือรือร้นจนมีเพื่อนร่วมทีมหลายคนหงุดหงิดกับพฤติกรรมของเขาไม่ใช่แค่เอริค เทนฮากคนเดียวทางด้านของมาติชครับ นักเตะเก่าของแมนยูก็เคยออกมาบอกว่าเจดอนซานโชเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่มาฝึกซ้อมให้กับทีมแมนยูเนี่ยช้าที่สุดคือมาสายที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะก็มีการแก้ไขปัญหาครับแต่ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นโดยที่เราทุกคนรู้ดีว่าไม่อาจยุติปัญหาระยะยาวได้นี่เป็นแค่การหนีปัญหาเป็นเพราะว่ายังไม่มีเวลาพอที่จะแก้ไขปัญหาในตอนนี้เลยใช้วิธีนี้ก่อนส่งเจดอนซานโชครับปล่อยยืมตัวให้กับทีมเก่านั่นคือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โอ้โหกว่าจะได้มานี่ยากเย็นนะ2ปีนะ2ปีที่เริ่มเป็นข่าวกว่าจะได้ตัวมา แต่พอได้มาแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิดครับฟอร์มของซานโชไม่ได้ใช้ไรอย่างที่คิดจุดเริ่มต้นของเจดอนซานโชเนี่ยผมขอเท้าความนิดนึงตรงที่ว่าเขาเริ่มมาจากเป็นนักเตะเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในศึก FA ยุทธคัพเนี่ยเข้าชิงชนะเลิศกับเชลซีนะยุคที่มีเมสันเมาส์มีคาลัมฮัสสันโอดอยแมตช์นั้นเนี่ยทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้กับเชลซีครับแต่2คนที่โดดเด่นอย่างมากคือฟิลโฟเดนและก็ทางด้านของเจดอนซานโชทั้ง2คนมีวิธีเลือกเส้นทางของชีวิตแตกต่างกันฟิลโฟเดนเนี่ยเลือกที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปเพราะอยากเรียนรู้เทคนิคจากรุ่นพี่ครับอย่างดาบิดซินวาอย่างแบร์นาโดซินวาอย่างเควินเดอร์บอยส่วนเจดอนซานโชกลับเลือกอีกวิธีหนึ่งคือการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อได้รับโอกาสในการลงสนามมากขึ้นนี่คือหนึ่งเรื่องจริงที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็บอกว่าเขาก็เสียดายไม่ใช่น้อยเรายื่นสัญญาก้อนโตให้กับเขาแล้วก็จับมือกันแล้วด้วยครับก่อนที่จะไปอุ่นเครื่องที่อเมริกาแต่สุดท้ายแล้วเขาก็หายไปจากสนามซ้อมแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยเรียกว่าเจดอนซานโชเลือกที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่ากันว่าตอนนั้นค่าเหนื่อยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มอบให้กับซานโชเนี่ยคือ 30,000 ปอนด์ทางฝั่งดอร์ทมุนด์ให้ 40,000 ปอนด์แต่ว่านั่นไม่ใช่หลักสำคัญครับหลักสำคัญมันอยู่ที่ว่าโอกาสในการลงสนามดอร์ทมุนด์เนี่ยโน้มน้าวใจให้กับซานโชว่า อยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าคุณดู line up นี่ก็กาง line up ให้ดูครับว่าเห็นไหมจะเห็นนักเตะ อายุไม่เกิน 20 ต่ำกว่า 20 หรือ 20 บวกนิดๆเนี่ยลงสนามอยู่บ่อย ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวครับดอร์ทมุนด์เสียอุสมันเดมเบเล่ไปให้กับบาร์เซโลนาเจดอนซานโชจะไปเป็นตัวแทนของเดมเบเล่ที่นั่นครับและเขาก็ตัดสินใจแบบนั้นและย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ใช้เวลาสร้างชื่อให้กับตัวเองครับในซีซั่นแรกอาจจะยังไม่ peak นะ12 นัด 1 ประตู 4 แอสซิสต์จนเริ่มถึงฤดูกาลที่ 2 เริ่มระเบิดฟอร์ม 34 นัดเนี่ยยิงไป 12 แอสซิสต์ไป 18 ฤดูกาลที่ 3 นี่ยิ่งหนักหน่วงยิง 17 จ่าย 17 เริ่ม peak มากและช่วงนี้แหละครับที่แมนยูจริงๆข่าวที่แมนยูจะดึงกลับไปอยู่พรีเมียร์ลีกเนี่ยมีตั้งแต่ปีที่ 2 แล้วแต่ว่าค่าตัวค่าเหนื่อยขออภัยค่าตัวตอนนั้นน่ะจะสูงถึง108 ล้านปอนด์แมนยูบอกนั้นเดี๋ยวรออีกปีดีกว่าค่าตัวจะได้ลดลงก็รอจนกระทั่งถึงฤดูกาล 2021-22 ครับก็คว้าตัวมาร่วมทีมได้พร้อมกับความหวังว่านี่จะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับสู่ความสำเร็จเพราะช่วงเวลาเดียวกันนั้นครับตัวของซานโชเองอาจจะอยู่ที่ดอร์ทมุนด์ครับแต่ว่าสนิทกับนักเตะแมนยูพอป็อกบาเจสซี่ลินการ์ดมาคัตแรดฟอร์ดนี่คือ3คนที่สนิทกันอยู่แล้วเพราะชอบเล่นเกมออนไลน์ด้วยกันอยู่ต่างประเทศยัง connect กันได้ขนาดนี้ฉะนั้นมาอยู่แมนยูจะดีขนาดไหนก็ย้ายมาครับแต่ว่าผลงานไม่เป็นไปอย่างที่คิดครับหลังจากที่ซานโชได้ย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วยความหวังว่าจะได้ใส่เบอร์ 7 ด้วยซ้ำจะเป็นเบอร์ 7 คนต่อไปของแมนยูแต่ถ้าว่าปีเดียวกันนั้นแมนยูดึงคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาด้วยแล้วแผนก็เหมือนมันพังไปหมดเลย นะฟอร์มของทีมยับเยินความฟิตของซานโชในการมาแมนยูปีแรกมีปัญหาเรื่องความฟิตครับลงเล่นไป 29 นัดอันนี้นับเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะแต่ก็ยิงได้แค่3แล้วก็แอสซิสต์3มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บฤดูกาลที่2ครับมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจโอ้โหเรียกว่าปีที่1เจ็บตัวปีที่2เจ็บใจมีปัญหาเกี่ยวกับสภาวะทางอารมณ์ครับเรื่องเกี่ยวกับบางคนบอกว่าเป็นซึมเศร้านะบางคนบอกว่าต้องแล้วแต่กรณีแล้วแต่ว่ามันเกิดขึ้นกับใครแต่ในเจดอนซานโชเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเรื่องของการวิตกจริตอะไรหรือเปล่าเพราะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ซานโชเนี่ยเปลี่ยนโปรไฟล์ของตัวเองเป็นสีดำแล้วก็เริ่มไม่ค่อยจะได้รับโอกาสลงสนามคือเทนฮากไม่ให้ลงเพราะลงไม่ได้สภาพจิตใจไม่ดีเทนฮากเนี่ยแหละครับก็เป็นคนส่งไปรักษาอยู่ที่ฮอลแลนด์ไม่รู้ว่าใช้ใบไม้ล่าเริงหรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวนะแต่ก็นั่นแหละครับเจดอนซานโชกลับมาพร้อมกับลงสนามพร้อมกับรอยยิ้มตอนนั้นหลายๆคนทั่วโลกครับให้กำลังใจมากว่าดีใจที่เห็นซานโชกลับมาพร้อมรอยยิ้มของเขานะทั่วโลกก็สนับสนุนอยากเห็นเขาเกิดใหม่ได้นั่นแหละครับจนถึงฤดูกาลที่3ก็คือฤดูกาลนี้ปัญหาที่มันชัดเจนก็เล่าไปครับลงเล่น3นัด ในฐานะตัวสำรองจนนัดที่4โดน drop ออกจากการลงเล่นให้กับแมนยูแล้วก็คำให้สัมภาษณ์ที่เป็นเครื่องหมายคำถามมาถึงตรงนี้ว่าสุดท้ายแล้วใครผิดเพื่อนๆพี่ๆว่าใครผิดครับเทนฮากหรือซานโชหรือว่าผิดทั้งคู่นั่นแหละมันไหลไปต่อเนื่องครับซานโชไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทำผลงานได้อย่างก็ต้องบอกว่าดีขึ้นไม่ถึงกับว่าดีที่สุดเพราะว่าไม่ได้เก่งเหมือนตอนแรกที่ย้ายมานะแต่ก็ เริ่มฟอร์มกลับมาเริ่มกล้าเล่นกล้าเลี้ยงกล้าลุยครับมันไม่ได้เกรงเหมือนตอนอยู่ที่แมนยูกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่ทำประตูสูงสุดในบุนเดสลีกามากสุดในเยอรมันด้วยจำนวน 40 ประตูทำลายสถิติเดิมของโทนี่วูดค็อกสมัยที่ค้าแข้งให้กับ FC คอโลนก็ต้องบอกว่าตรงนี้สถิติของเจดอนซานโชเนี่ยเล่นให้กับดอร์ทมุนด์นะนับเฉพาะในบุนเดสลีกา118 นัดรวมของเก่าด้วยนะยิงไป 40 จ่ายไป 54 เล่นตรงไหนก็ได้ครับปีกซ้ายก็ดี playmaker ก็ได้ปีกขวาก็เด่นน่าจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ดีที่สุดจนกระทั่งพาทีมเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วก็แพ้เรอัลมาดริดไปในนัดล่าสุดที่ผ่านมาแต่ในรอบชิงเนี่ยเรียกว่าทำสถิติไม่เป็นโลเป็นพายเลยครับกลับมาเป็นนักเตะที่ไม่มีประโยชน์กับทีมเหมือนตอนที่อยู่กับแมนยูอีกครั้งก็เริ่มมีสื่อออกมาว่าโอ้โหเล่นฟอร์มอย่างนี้ดอร์ทมุนด์จะซื้อต่อหรือเปล่าทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยข่าวก็บอกว่าดอร์ทมุนด์จะเก็บไว้แน่ๆเพราะฟอร์มดีเหลือเกินตอนนี้เซบาสเตียนเคลออกมาบอกว่าก็ยังสนใจครับแต่ถ้าว่าไม่มีสัญญาในการเซ็นถาวรเดี๋ยวต้องคุยกันในขั้นต่อไปว่าจะเอาอยัางไงส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็มีมือที่3เบนนี่แมคคาที่ครับโค้ชของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยหนึ่งในทีมงานของแมนยูนะเขาก็ออกมาบอกว่าเหตุผลที่เจดอนซานโชไม่ขอโทษเอริคเทนฮากเอางี้เอาคำสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าทั้งเอริคเทนฮากและก็ซานโชต่างเป็นคนที่มีบุคลิกที่แข็งก้าวด้วยกันทั้งคู่แต่เทนฮากต้องการแค่คำขอโทษเท่านั้นเรื่องทุกอย่างก็จะจบทางฟากซานโชเองเนี่ยก็บอกว่าถ้าเขาขอโทษมันก็เหมือนกับว่าเขายอมรับว่าเขาผิดเขาไม่ทุ่มเทเขาขี้เกียจซึ่งเขาก็จะไม่พูดคำขอโทษเด็ดขาดเพราะมันกลายเป็นว่าเขายอมรับในทุกสิ่งเหล่านั้น อ้าวมันเป็นอย่างนั้นไปสุดท้ายตรงนี้มันอาจจะจบโดยที่ค้างๆคาๆแบบนี้แหละครับอนาคตของเทนฮากเราต้องลุ้นอยู่แล้วแต่เทนฮากยังมีความสำเร็จ2 ปีที่ผ่านมาได้2แชมป์ครับคาราบาวสู่ FA ครับแต่เจดอนซานโชไม่มีความสำเร็จให้เห็นเลยครับค่าเหนื่อยมหาศาล 350,000 ปอนด์แต่ว่าลงเล่นเนี่ย2ฤดูกาลยังยิงไปได้แค่9ประตูไม่ถึง10ประตูด้วยซ้ำรวมกันเฉลี่ยยิงได้ไม่ถึงปีละ3ลูกควรจะได้ไปต่อหรือเปล่าจุดนี้ต้องถามแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วกันแฟนบอลทีมอื่นคงจะอยากให้อยู่อาจจะด้วยเหตุผลอาจจะแตกต่างกันไปอนาคตการค้าแข้งของเขาจะเป็นอย่างไรครับพูดคุยกันหน่อยแสดงทัศนะกันได้เลยครับและถ้าหากคอมเมนต์ไม่จุใจไปพูดคุยกันต่อใน Sportbar News Live นะอันนี้มีทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์และนี่คือเรื่องราวของนักเตะคนหนึ่งครับที่เคยได้ชื่อว่าเป็นอนาคตของทีมสิงโตคำรามอันนั้นคือวันที่เริ่มต้นครับแต่วันนี้มันไม่เหมือนกันครับเส้นทางที่เขาเลือกครับฟิลโฟเดนเลือกอยู่ต่อแล้วตอนนี้กลายเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกแต่เส้นทางที่ซานโชเลือกจริงๆมันไม่ได้ผิดนะ เพราะว่าคนหนึ่งที่เลือกออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และแสดงให้เห็นว่าทำได้สำเร็จนั่นคือโคพาเมอร์ แต่ในรายของซานโชนั้นแตกต่างครับจบไว้แค่นี้แล้วกันนะ มันอยู่ตรงที่ว่าเราคงไม่สามารถหาคำตอบได้ครับ เพราะมันยากจริงๆ ผมเชื่อว่า สื่อต่างๆนานาก็คาดเดาไม่ได้ครับแต่ที่แน่ๆซานโชกำลังจะกลับมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว แต่ทีมบริหารจะจัดการยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้คือเรื่องราวของเจดอนซานโชสวัสดีครับ